ล้ก่อน นะไปละไปละ โดนดึงแน่
เจ้าแต่
โอเค
วัดใจมากเลยนะอาการโดดเมื่อกี้ <laughs> เป็นตอนที่โดดแล้วแบบ
ไม่ใช่บีแข็งเว้ย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
อะไรนะ
วัดใจไง มีคนหมดความอดทนแล้วเว้ย
โอ้โห
อุ้ยเฮ้ย
เหี้ย
เอ้ามันไปหาใครอ่ะอ๋อ
ไปหาใครก็เฟิร์สยังไงล่ะจะไม่ใครนะ
นี่ไงตื่นเลยไงตื่น เอื้อ
เรียบร้อย
มึงเปลี่ยน
อันตีมึงก็ไม่มี
มึงเตรียมไปลากมะม่วงได้เลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แต่ฝั่งนู้นไม่มีตัวหนาเลยนะ
เพิ่มตีเพื่อนๆเลยนะเมื่อกี้
แต่ตอนนี้ไม่แรงนะเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่บอกเลยนะฮะ ไอ้เหี้ยนะขวาเอือ <laughs> แตกเหี้ย
เอาไอ้ มันใช้กล้ามขาโงด
อุ้ย
เอ้า อะไรวะ
โอ้สวยสวยมากสวยมาก ต่อต่อต่อ
เชียร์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 ไม่มีคนเข้า ไปไม่ได้
<laughs> นี่ไงฉันหน้าเข้า โอ้ยไม่ได้ โดนปิดตา ถ้ามันใช้กดมือขวาเป็นกูตายแล้วไอ้เหี้ย <laughs> เนี่ยปื้มกดมือขวาน่ะ
เออ เฮ้ยตอนเนี้ย
นี่กดมือขวาอ้า อย่าตีกูไอ้บ้า ไอ้เหี้ย อืม
กูว่าแล้วมันต้องดึงกู
โอ้โหโดนควยอะไรไปวะเนี่ยปื้มหิวดิ
เห็นดูเราฮิวขึ้นมาสองร้อย
เรียบร้อย ขอบใจนะ
ตั้งสองร้อยแล้วเว้ย
เอ้ยปื้มมันตีกูอีกแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนแต่ละคนโอ้โหไอ้สัสเลย
เฮ้ยอย่าตีกู เดี๋ยวเดี๋ยว มึงไปช่วยไอ้ตัวที่เปิ้ลคิวก่อน
อ่ากูเอ็กซอร์ไง
ไม่ใช่
double exhaust ไง
ไม่ใช่ตัวคิวไปคิวกัน
ตื่นเลยไง
เออ
เอ็กซ์ซอสองอัน ปึ๊บ
เอางี้เดี๋ยวว่าเออ
โอ
เอ
สมการช่วยเพื่อนก่อน
้
อ ตื่นดิเหี้ยตื่น
เออดีมากกูเก็บแผงหลังข้างบนเลยเมื่อกี้
แหมถึงป้อมแล้วปึ๊บ
แค่วิแข่งยิงโกเหี้ยเลย
เออ นี่กูเหี้ยอะไรสัตว์ดึงตึงตึง กูเหี้ยอะไรเนี่ยมันมีสัญญาด้วยแหละ
ขอบคุณพอดีเลย
เออมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห เอาว่าพลัง carry มันมี ulti ใหญ่อะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปก่อน
โกรธเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เอ้าทำไมเป็นกูเล่าเอ้าสวยดิ
โอ้ยอย่าตีกูไอ้ปื้ม
เออสวยเยเคมาแล้วว่ะโอ้โห โอ พี เกิน หมายถึงไอ้ปื้มอะ โอ พี เกินตีเพื่อนกูตายเซงแล้วปื้ม ตับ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 
ไอ้เหี้ยมานี่
เรียบร้อยไง
โอ้ยเฮ้ย
นี่เหี้ยเอาไอ้สัตว์
ดีดีชนะเฉย
พวกเรา เก่งเฉย กูหลบกันหลบหลบ
นี่ โหเหลี่ยมเซียน โอ้ โหเหลี่ยมเซียน โอ
ถูกใกล้โอ๊ตอยู่ไอ้เหี้ย
้
รอกดตี
มาแล้วเอ็กซอน เอ็กซอน ไอ้
อ้า
ไอ้บ้าอีกแล้ว
กูหลบก่อน
ไอ้เหี้ยมัน มันตบกูอีกแล้วไอ้เหี้ย ปื้ม
เอ้ยเอ้ย มันเป็นสุดท้ายพอดีเลยวะเนี่ย
ไม่มีอันตีแล้วไม่มีอันตี
เป็นศูนย์จุดสองห้าวิแล้วแล้วเหลื่อมพอดีเลย มัน ทำให้คิด
เรียบร้อยว่ะ
อุ้ย
ว่าเท่แล้ว
ปื้ม ฮะอย่ามาเหลี่ยมกับกู กูยิงเลยไม่สน ยิงไปเลยนั่นแทง แทงจริงเปล่าวะ
ตายได้
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
สวย ตึงตึง สวย มีซอสนี่ไง อุ้ย
นี่กูว่ามีเอ็กซอร์เหมือนกัน
สวย กูมีซอส
จะไปไหนไปไหนไปไหน
เรียบร้อย
ไอ้เฟิร์ไม่ยอมตีป้อมไอ้เหี้ย
ไม่โดน
เล่นนั่นแหละ
เอา
นี่ไงจบแล้ว
คลิปตีเหรอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
จบแล้วจบแล้ว
เราเดินมาตี เราแค่